ที่เราตรงหินขาว โอ้ย
เต้ส่งชื่อไปให้ใหม่
เอาอีกแล้วเลย
พี่เต้อยู่เซิร์ฟอะไรอยู่พี่เต้
เข้า
มันยังไม่ออก
สองตัว มันถูก
เออไม่มี แกนเต็มแล้ว
มันไม่เข้าสักตัวเลยนั่นไง
เต็มเลยวะ แกนเต็มเลย ใครเปิดสล็อตบ้างไม่เปิดให้สักสิบสล็อต เอาทนายเนี่ย
คิว
อะไรพี่
ดิดเลยดิดเลย
อะไรพี่
คิวไม่ต้องอยู่แล้วดิด
โอเคโอเค ได้ได้ได้พี่
เขาอยู่หน้าพี่
ที่เกิดไหนวะพี่เต้
เออสนามอยู่กลางลานเนี่ยเห็นเปล่า
อ๋อสไนมันแตกเหรอ
เออสนามแตกสนามแตก
มันวิ่งเก็บกันอยู่นะ
เออเราดันขึ้นมาเลยเอามัน
เหลือสามคนเองพี่
เออ เมื่อกี้กลางลานไม่เห็น มันอยู่กลางลานเมื่อกี้ มันแตกเลย
ตาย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 
โอเคค่อยๆดันไปทีละคน เออ ดูเป้า ระวังนะ แต่
ตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่ง
ยิงกูเป็นเทพเลย
สวย ไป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 ดันไปดันไปเก็บสไน
เก็บไปเลย สามทีเยอะ สามทีเยอะมาก เฮ้ยมันข้างหลังข้างหลังเพื่อน
สไนมันอยู่ตรง
ได้เปล่าโอ้โห
สไนไม่เห็นมีเลยพี่
ไม่มีเหรอ
เออ
มันดีไปแล้ว สามทีคนเยอะมาก
ลงมาละสามจีฮะ
เอาปืนลงมากันได้นะ
ไป
ลงชุดเต็มมาเลยเนี่ย
แตกหนึ่ง
โอเคสามที่เพียบเลย
โอ้ยเกิดสอนปะนี่เต็มเลย
บอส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 เดี๋ยวระวังระวังระวัง
เดี๋ยวตามที่ดีด้วย เออ
เอามันดิยิงมันดิเพื่อนเรายิงมันดิ เอาเดินมาทำไมพวกมึงไม่ยิงวะน่ะ
ช่วยกันยิงช่วยกันยิง ช่วยกันยิง
ตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
เออตอนนี้ก็แล้ว
เฮ้ยเอลเอสเอลเอส
โอ้โห เอส พี ดี ยิง
เอลเอสอยู่หน้าพี่ เอลเอสจะตายเอลเอสจะตาย
เอส พี ดี ยิง เอ๊ะ
เหรอ
โอ้โห
โอ้โห
โดน เอส วี ดี ยิงว่ะ
ตายหมดเลย เอฟ ดี ตายหมดเลย
แม่งหน้ามืด ตายห่าเลยนะเดียว
เอ้ย
เออ
บอกเลยจ้ะ
เฮ้ยใครอยู่
ตาย
ตามระวังหลัง เอฟ ดี นะ ตอนพี่เห็นแล้ว พี่เห็น เอฟ ดี มันมาแบบเที่ยอะไรก็ไม่รู้
เออเข้ามาในเข้ามาในตรงสามจีสามจีตรงโขดหินอ่ะ
ยิงต่อไปยิงต่อไป
ตาย
เฮ้ยเอาเวสเอาเวส
ไอ้แม่อยู่ไหน
สามจีมั้ง
อะไรยังไงวะเนี่ย
ถ้ามันไม่เคลียร์มันเสียเยอะก็ไม่ก็พอได้มั้ง
เออไม่ไหวก็ดิสแบบ
แม็กแม่งหมดด้วย
ตั้มก็ดิสเลย ไปต้มสิบเจ็ดดีกว่า
ตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่ง
โอเค
เริ่มหมดว่ะ
เหนื่อยไม่เจอไม่อยากทานหรอก
ขอหาแป๊บแม็กแป๊บหาแม็กแป๊บ
ปืนได้ป่ะพี่
เก็บแม็ก เอาเพื่อนเราตายหมด
เอา ไอ้ตกไอ้ตก เพื่อเราตายอ่ะ
ใจเย็น
เฮ้ยเก็บ
บอสถอยบอสบอสถอย
เก็บมาใช้นะ
เออเก็บไปเลย
หลังเกิดอีกตัวนึงตัวซ้อน
แอล เอส มันเคาะอยู่ตรงไหนวะ
ข้างบนหัวพี่ ตรงต้นไม้ใหญ่
เดี๋ยวพี่อ้อมให้
พี่มันมีคนไม่มีใคร พี่ไปเดินอ้อมเลย
ตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่ง
ตั้งอยู่ไหน
ทางถนน โอ้ แอล เอส มันอยู่หลังพุ่ม
โอ้ยโดนยิงว่ะ มีตัวดักเกิดเอ้ามัน
แต่นายมันเก็บดิฟไปแล้วพี่เต้ไอ้เหี้ย
ปล่อยมันตาย
พี่กดเลย เอ้ยยิงพวกเองใช่ไหม
หาแม็กแป๊บแม็กแม่งก็จะ
เอ้ยที่โดนนะ
โอ้ยแรงหนึ่งโคตรเยอะ
นั่นไง แอล เอส มันลูดกันอยู่ข้างหลัง
โอ้ย
เจ็บ โอ้ย
เอาไปกดเลย กดเลยตัวเดียวอ่ะ
ตั้มในมือโคตรเยอะเลย
ขนมเข้าไปทำอะไรเนี่ย
ไม่ผมวิ่งข้าม ผม
เอาเอาแตกเอาแตก
เหมือนมี วี เอส
ยิงเลยยิงเลย เอาได้
ไอ้ผมนี่ลงไป
ทั้งนี้มันโดนใครลูก
ยิงเลยยิงเลยยิงเลยพอแล้ว
User in your channel timed out.
โอ้ตายเลยโดนแดง
เนี่ยพี่ตั้ม
ตั้มสับก็ไปแดงหนึ่ง
แม่งมัน
ผมโดนแดงหนึ่งดันมา
รู้สึก แอล เอส จะโดน